สารคดีประวัตินกยูงเผือก นกยูงเผือก ไวท์พีค็อก ถือเป็นหนึ่งในสัตว์ที่มีความงดงามที่สุดในโลก ทั้งในด้านรูปลักษณ์อันแปลกตาและความหายากที่ทำให้มันกลายเป็นสัตว์ที่น่าสนใจ และทรงคุณค่า นกยูงเผือกนั้นเป็นผลลัพธ์ของการกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้นในธรรมชาติ ทำให้เกิดการขาดของเม็ดสีในขน แต่ยังคงรักษาคุณสมบัติและลักษณะพื้นฐานของนกยูงธรรมดาไว้ทั้งหมด นกยูงเผือกไม่ใช่เพียงแค่สัตว์ที่หายาก แต่ยังถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ โชคลาภ และความงดงามเหนือธรรมชาติในหลายวัฒนธรรม ลักษณะทางพันธุกรรมและการเกิด การเกิดของนกยูงเผือกเป็นผลมาจากภาวะทางพันธุกรรมที่เรียกว่า เลออูซิส ซึ่งเป็นภาวะที่ทำให้เกิดการขาดหรือไม่พัฒนาเม็ดสีในเซลล์ผิวหนังและขนของสัตว์ ทำให้นกยูงมีขนสีขาวบริสุทธิ์แตกต่างจากนกยูงทั่วไป ที่มีสีสันสดใสประกอบด้วยสีเขียว สีฟ้า สีทอง และสีดำ หางของนกยูงเผือกยังคงความสง่างาม เช่นเดียวกับนกยูงธรรมดา โดยมีลักษณะเป็นพัดขนาดใหญ่ที่สามารถกางออกได้ เพื่อล่อคู่หรือแสดงความยิ่งใหญ่ โดยหางของนกยูงเพศผู้สามารถยาวได้ถึง หนึ่งจุดห้า เมตร ภาวะเลอูซิสแตกต่างจากภาวะเผือกอัลบินิสตรงที่ดวงตาของนกยูงเผือกยังคงมีเม็ดสีน้ำตาล ซึ่งแตกต่างจากนกเผือกที่ดวงตาจะมีสีแดง เนื่องจากขาดเม็ดสีในดวงตาเช่นกัน การกลายพันธุ์เช่นนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายของนก แต่ทำให้นกยูงเผือกโดดเด่นในแง่ของทางความงามทางกายภาพ ถิ่นอาศัยและการกระจายพันธุ์ นกยูงเผือกสามารถพบได้ในหลายภูมิภาคที่เป็นถิ่นอาศัยของนกยูงธรรมดา โดยเฉพาะในเอเชียใต้ เช่น อินเดีย ศรีลังกา และบางส่วนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นกยูงชนิดนี้ชอบอาศัยอยู่ในป่าละเมาะ ป่าที่มีพุ่มไม้เตี้ยๆ และพื้นที่ราบใกล้แหล่งน้ำ แม้พวกมันจะสามารถพบได้ในธรรมชาติ แต่ความหายากของนกยูงเผือกทำให้การพบเห็นในป่าธรรมชาตินั้นยากมาก เนื่องจากสีขาวของพวกมันทำให้พวกมันโดดเด่นและง่ายต่อการถูกล่า ปัจจุบันนกยูงเผือกส่วนใหญ่มักจะพบในสวนสัตว์หรือฟาร์มสัตว์ทั่วโลก เนื่องจากความต้องการของมนุษย์ในการเลี้ยงสัตว์ชนิดนี้เพื่อความสวยงาม นอกจากนี้ยังมีการนำไปแสดงในงานนิทรรศการต่างๆ หรือใช้เป็นสัตว์เลี้ยงเฉพาะกลุ่มผู้ที่นิยมเลี้ยงสัตว์หายาก และมีความหมายทางจิตวิญญาณ ความสำคัญทางวัฒนธรรมและศาสนา นกยูงเผือกไม่เพียงแต่เป็นสัตว์ที่มีความสวยงาม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมในหลายภูมิภาค โดยเฉพาะในอินเดีย นกยูงถือเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีบทบาทสำคัญในวัฒนธรรมและศาสนาฮินดู ในศาสนาฮินดูนกยูงเป็นพาหนะของพระขันธกุมาร และยังเชื่อมโยงกับพระลักษมี เทพีแห่งความมั่งคั่งและความงาม นกยูงเผือกในตำนานและความเชื่อพื้นบ้านจึงมักถูกมองว่าเป็นตัวแทนของความบริสุทธิ์และความโชคดี การปรากฏตัวของนกยูงเผือกในบางวัฒนธรรมยังถูกเชื่อว่าเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงที่ดี หรือเป็นเครื่องหมายแห่งโชคลาภและความสุข พฤติกรรมและวิถีชีวิต นกยูงเผือกมีพฤติกรรมเหมือนกับนกยูงทั่วไป มันเป็นสัตว์ที่สงบ มักจะอยู่รวมกันเป็นฝูงย่อยๆ โดยเฉพาะในช่วงที่ไม่ใช่ช่วงฤดูผสมพันธุ์ นกยูงเพศผู้จะเป็นผู้นำการสร้างความประทับใจให้แก่ตัวเมีย ด้วยการกางหางที่สวยงามเป็นพัดกว้าง นอกจากนี้ยังใช้เสียงร้องที่ดังและชัดเจนเพื่อข่มขวัญคู่แข่ง และดึงดูดความสนใจจากตัวเมีย การกางหางที่งดงามของนกยูงเผือกเพศผู้ก็เช่นเดียวกับนกยูงทั่วไป แม้ว่าจะไม่มีสีสันสดใส แต่ความสวยงามในแบบสีขาวนั้นทำให้มันดูน่าตื่นตาตื่นใจไม่แพ้กัน นกยูงเป็นสัตว์ที่กินพืชเป็นหลัก โดยเมนูอาหารของมันประกอบด้วยเมล็ดพืช ผลไม้ ใบไม้ และแมลงขนาดเล็ก บางครั้งพวกมันยังล่าสัตว์เล็กๆ เช่นกบ สัตว์เลื้อยคลานเล็กๆ เป็นอาหารเสริมอีกด้วย นกยูงมักจะหาอาหารบนพื้นดิน และสามารถบินได้ในระยะสั้นๆ เพื่อลี้ภัยจากศัตรูทางธรรมชาติ เช่น เสือ ลิง และหมาป่า การอนุรักษ์และความท้าทาย แม้ว่านกยูงจะไม่ได้อยู่ในสถานะที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างรุนแรง แต่นกยูงเผือกนั้นมีความเสี่ยงสูงเนื่องจากการสูญเสียที่อยู่อาศัยจากการตัดไม้ทำลายป่า และการขยายพื้นที่เมือง นอกจากนี้การล่าจับนกยูงเผือกเพื่อการค้าและการเลี้ยงดู ยังเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อการลดลงของประชากรในธรรมชาติของนกยูง ในบางพื้นที่นกยูงเผือกถูกล่าเพื่อขนที่สวยงามและหายาก รวมถึงการขายเป็นสัตว์เลี้ยงเพื่อความสวยงามหรือในงานแสดงต่างๆ ความพยายามในการอนุรักษ์ หลายประเทศและองค์กรระหว่างประเทศได้พยายามปกป้องและอนุรักษ์นกยูง โดยการสร้างพื้นที่อนุรักษ์สัตว์ป่าและสวนสัตว์เพื่อการเพาะพันธุ์ นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมการศึกษาความสำคัญของนกยูงและนกยูงเผือกในสังคม รวมถึงการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดในการคุ้มครองสัตว์ป่าหายาก การสร้างแหล่งอนุรักษ์ทางธรรมชาติเป็นหนึ่งในมาตรการที่สามารถช่วยลดการคุกคามจากมนุษย์ได้ บทสรุป นกยูงเผือกเป็นสัตว์ที่ไม่เพียงแต่มีความงดงามทางกายภาพ แต่ยังสะท้อนถึงความหลากหลายทางชีวภาพ และความลึกลับของธรรมชาติ มันเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ความโชคลาภ และความงามในหลายวัฒนธรรมทั่วโลก นกยูงเผือกจึงเป็นตัวแทนของความยิ่งใหญ่และความศักดิ์สิทธิ์ การอนุรักษ์และการตระหนักถึงความสำคัญของนกยูงเผือกในธรรมชาติ เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้สัตว์ชนิดนี้สามารถดำรงอยู่ต่อไปในอนาคต